สบายดีพอ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเข้าสู่ซอ,องรายการจันเบาเลาสเลดลเดอร์วันนี้พาทุกคนไปใส่กับพี่น้องเอากับเล็กมากับเล็กของเฮาประมาณเช็ดอันเปดอันนี้เลยพี่น้องเช็ดอันเปดหลังเช็ดลังเปดหลังเงนาะพี่น้องแล้วเขาจะเอาเยือย่อยื่อยางนี่พี่น้องยื่อสลีสลีที่ว่าเขา เขาจีมองมาเปิดยางข้างแน่พี่น้องเนาะเยสลีเขาจีมองมาเปิดยางข้างแน่แล้วพี่น้องเนาะเขาจะไปเสียบใส่อยู่กับดักนี่พี่น้องเนาะจะไปเยาเสียบใส่อยู่นี่พี่น้องเขาจะไปเสียบล้วจะไปเอาเป็นยางดัก็ไปเบิองบอลเขาดักหนูกันเนาะพี่น้องเปิดยางดัก็ให้ไปติดตามอยู่บอนไปใส่ก่อนเนาะพี่น้องไปใส่อยู่กลางน้าเด้อไปเบิองคลองหรือไปเบิองบอลใส่น้ำกันเลยไปกันเลยพี่น้อง พี่น้องการใส่กับเขาเขาจะใส่แบบนี้นะพี่น้องอันนี้มันจะเป็นโค้งหนูนะโค้หงหนูนี่ลงไปนี่นะีหญ้ากระลุบลงไปนี่เลยมันมาบนนี้พี่น้องแล้วเขาวางอยู่ทางหญ้านี่ล่างนึงแต่ว่าจะมีคนมาบลอกแล้วเอาที่นี่ปักไว้พี่น้องไปเบื้องล่างไม้เท้าเขาใส่ไปพี่น้องไปน้ำกันพี่น้องนี่ล่างโตมาเขาก็ใส่แบบนี้อีกพี่น้องเอาเยอะใส่พี่น้อง หอยนี่ของมานี่พี่น้องเป็นของไปอยู่นี่แล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็วางอยู่นี่ด้านี้เฮาเอาอันน่ะลักนี่หมายไว้เพราะว่าคือทุ่งนาคเามายานจือบ่อนพี่น้องไปไปเบิ่งลงตไปพี่น้องนี่วางนี่หลังนึงอีกพี่น้องเ,เอ,เอ,เอ้ยเเฮนี่เฮา,าเอานะ่ะือไม้นี่มาปักใส่งานจือบ่อนใสเสีบยบน่ะยหอยเด้อย,ยหอย,ยลีเด้อ หม้อก็นี่เขาก็ปักเครื่รางนึงพี่น้องเนี่ยปักไปตามนี่แต่ยู้อหันจะเป็นอนามแบบหัน่นนาแล้วก็เราฟางเราฟางนีงน่มาเ่าใส่เ่าเอาจี้ตัวนี้นะปักไว้หนะพี่น้องเนาะเ่าใส่ไปอยู่นี่รางนึงเนาะแต่ว่ามันคุดกินมันต้นพี่น้องนี่เป็นหูใหญ่ๆนี่แล้วเขาเนี่ยเอายูอหอยใส่เสียบยูอหอยด้วยพี่น้องเห็นบอลน,นี่ เนาใส่ยือ่หอยหอยซีลีเด้อมันมาขุาดเก่นเอาไปเจออไดเก็หัวใส่กลับกันเด้อพี่น้องตัวนี้ก็ใส่ไว้อย่างรางนึงพี่น้องตัวนี้ก็เต้หอยหนูมันบ่มีพี่น้องเไยใส่มสสั่วไปซื้อๆใส่ทิมไว้เนาะนี่แต่อยู่ใกล้กันกับรางนี่อย่างนี้มันจะมีมันต้นรางนี้ใสย่ยูอหอยพี่น้องเนาะใส่ทิมไว้ซื้อๆเด้อ เอาอ,อนุโอนญาตใส่กลับไปแล้วก็มือตอนเช้าจึงคอยมาที่ตำรับชุมเมื่อเบิงน้ำกันวาสิมานหรือโบโนพี่น้องเนาะตอนแรกนี้เนี่ยสวัสดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเช้านี้กับพาพพี่น้อง ทุกคนไปออกมายามกับดักหนูเมื่อวานใส่ไว้เดอพี่น้องเด้อตอนเชานี่กะไปไปเบิ่งน้ากันเพราะว่ามือนนี่กะเช้าวันจันทร์เด้พี่น้องไอ้ค้าเรีเขาจะไปนี่เรกมีงานจะไปเนะาะพาทุกคนมาประมาณก็ไปเบิ่งน้ากันไปติดตามหับชมรอน้ากันเบิ่งเนาะที่มีตัวใส่กับดักไว้ประมาณเจ็ดแปดหลางพี่นอ้อ,นองอยู่พุ่นเลยพี่น้องไอ้อยู่พุ่นเนาะอย,อยู่พุ่นเนาะแล้วก็ใส่ยุ่พุ่นก็สองหลางพี่น้อง ไปอยู่นี่บนทางนี่เขาไปสูดๆพิ่นพ да ี who who <processo> ่น้องสองหลังเนาะเอาไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องก่อนจะเข้ามาติดตามเราช่วงกับเบ้าจันกับขอขอบใจเด้อขอบุณเลยกดแชก์กดติดตามให้สองจันเบ้าเราเด้อเอาไปน้ำกันไปพี่น้อง กพี่น่กำลังอยู่พี่โน่เจอลันบุตรไปี่ไหนไปพี่้อง ดันเป่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่หลังหนึง่งหลังนี้ก็บอลันอยู่ซื่อๆพี่น้องเอ้ย เก็บเลยพี่น้องเก็บไปีเชื่อเชื่อนะแชมพูหันไปไว้สามหลังพี่น้องไ่นี่นะไปเตยบนนึงไปพี่น้องไปสามหลังใส่เยื่อหอยพี่น้องมาไปเตยหนึ่งแล้วพี่น้องมาแล้วยื้อหอยหดคอได้โค้จเร็จแล้วพี่น้องคอได้ออมแล้วเลนพัดเพชรไปเลยพี่น้อง นี่เรือหลังเดียวสุดท้ายอยู่บนเตนนี่ชันเนาะลอยเยืหอยนานเลยบ่ชั้นเนาเรือสุดท้ายพี่นเนา

ก็ลอฟซี่นองด้วยทาทำไปดนก็ลจะติานทกรตลาดได้วยติดําลัใจในทาการพไปที่น้องใ้าเนอเอยหาเดียนองเนาะชุภาพที่แขงเลยเนาะนาะนิดาข้กจากต่างปะเทีพการเาเลือกติง